พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรม1 ค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรม2 ค่ำ ท่านมหานมะ วันแรม3 ค่ำ และท่านอสิชิ วันแรม4 ค่ำ พอถึงวันแรม5 ค่ำเดือน8พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ความทุกข์ สัญญาคือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่าง